สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo 4 ในคลิปนี้จะสอนวิธีรีเซ็ต Nightmare Dungeon เพื่อหาหมวก Unique Item ผมทำวนจนสามารถได้หมวก Tempest Roar ใบนี้มาแล้ว เริ่มต้นเราก็ใช้ Sigil เพื่อเปิด Nightmare Dungeon โดย dungeon ที่เรานิยมจะไปฟาร์มก็คือ Cultist Refuge ที่อยู่ใน Fracture Peaks เมื่อเราเปิด dungeon ขึ้นมาตอนนี้เราสามารถวาร์ปไปที่ dungeon ได้เลย เมื่อเรามาถึงที่หน้า dungeon เราก็บุกเข้าไปเลยครับ ในช่วงแรกเราก็สู้ตามปกติ ตีศัตรูไปเรื่อยๆ ใน dungeon Cultist Refuge นี้จะมีศัตรูประเภท Cultist ก็คือพวกลัทธิ ซึ่งมีโอกาส drop ไอเทมประเภทหมวกมากกว่าศัตรูปกติถึง 5 เท่า แต่คำว่า 5 เท่าเนี่ยก็ยังยากอยู่ดีนะ อันเนี้ยจริงๆอ่ะผมลุย Nightmare Dungeon ที่ระดับ tier 40 ละ แต่ว่ากุญแจที่มาเปิด Cultist Refuge ของผมเป็นแค่ tier 34 ไม่สามารถสุ่มหาสูงกว่านี้ได้ ก็เลยมาทำตัวอย่างให้ดูว่าจะสามารถรีเซ็ต dungeon เพื่อให้เรามาวิ่ง Nightmare Dungeon เดิมเนี่ยได้เรื่อยๆ
I must wait a moment.
เราก็ตีศัตรูไปเรื่อยๆ ใน dungeon นี้จะไม่มีบอสนะ ในช่วงแรกเขาจะบอกให้เราสู้ไปจนกว่าจะสามารถ drop กุญแจเปิดประตูได้ นี่แล้วเราก็จะได้กุญแจ Cultist Key มา ก็เอาไปเปิดประตู จากนี้ก็จะเจอห้องเชือดที่มีศัตรูเต็มไปหมดเลย จากนั้นก็กดสวิตช์ทั้งสองอัน แล้วเราก็จะเข้าสู่ช่วงหลังของ dungeon แล้ว ย้ำอีกทีนะว่า dungeon นี้ไม่มีบอส อย่าเผลอทำ Objective ก็คือเป้าหมายของช่วงหลัง เพราะว่าถ้าทำสำเร็จ dungeon จะจบ เลย
I must wait a moment.
เป้าหมายที่เจอส่วนใหญ่ของช่วงหลังเนี่ยเขาจะบอกว่าให้ไปกำจัด High Priest 2 คน เมื่อเรากำจัดได้ 1 คนแล้ว เราจะมารีเซ็ต dungeon กัน นี่ครับ อันนี้ก็คือเป้าหมายสุดท้ายของ dungeon Nightmare นี้แล้ว ถ้าเราฆ่าตัวนี้ dungeon จะจบทันที จากตำแหน่งของ Nightmare Dungeon Cultist Refuge วาร์ปมาที่ตรงจุดวาร์ปตรงนี้ แล้วเดินทางมาทางทิศตะวันออกตรงนี้ จะมีเหมืองเล็กๆอยู่ที่หนึ่ง เราก็ลงไปในหลุมนี้เลย แล้วก็เคลียร์ dungeon เล็กนี้ให้สำเร็จ เมื่อเปิดกล่องสมบัติเก็บ ของครบหมดแล้ว
My bags are full.
ให้กด Leave Dungeon นะ นี่กดตรงนี้ Leave Dungeon อันนี้สำคัญมาก เพราะถ้าไม่ทำขั้นตอนนี้ Nightmare Dungeon จะไม่รีเซ็ต เมื่อเรา leave dungeon ออกมาที่ปากทาง คราวนี้ก็วาร์ปกลับมาที่ Nightmare Dungeon เดิมของเรา พอเราเข้ามาอีกครั้ง จะพบว่าพื้นที่ที่เราเคยเคลียร์ไปแล้ว ตอนนี้มันดำหมด เริ่มต้น dungeon กันใหม่หมดเลย เท่านี้เราก็สามารถฟาร์มวนไปได้เรื่อยๆ ขอแค่อย่าจบภารกิจในครึ่งหลังก็พอ แต่อันนี้บอกไว้ก่อนนะว่าไม่การันตีว่าจะ drop หมวกหรือว่าไอเทม unique ที่เราต้องการ ผมเองก็ต้องใช้เวลา reset วนอยู่ 2 วันกว่าจะได้ ถ้าเทียบจริงๆนะ เล่นให้จบ Nightmare Dungeon ไปเลยคุ้มกว่า เพราะว่าเราจะได้ EXP ไปอัพ glyph ด้วย เนื่องจาก glyph ส่วนใหญ่เนี่ยจะทรงประสิทธิภาพเมื่อถึงเลเวล 15 ถ้าเรา reset dungeon เราจะไม่ได้อัพเลเวลของ glyph ซึ่งเราสู้เล่นให้จบ dungeon ไปอัพ glyph แล้วก็เปิด dungeon ใหม่วนหาไปเรื่อยๆ เราจะได้ของที่ดีกว่า แต่ในกรณีของจำเป็นอย่างเช่น Tempest Roar มันเป็นหมวกที่แบบ Build Changer จริงๆ ก็ถ้าหาวิธีอื่นไม่ได้แล้ว ก็แนะนำลองฟาร์มด้วยวิธีนี้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ วันนี้ไปแล้วขอให้สนุกกับเกม Diablo 4 แล้วเจอกันในซีซั่น1ที่กำลังจะมาถึงในกลางเดือนนี้ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ